คุณคิดว่าอะไรทำให้พีช พชรมีอาการแบบนี้ เราสืบทราบมาว่า อาการนี้เกิดจากการที่เขา เจอคนที่ทำให้ใจฟูนั่นเอง ซึ่งเป็นใครไปไม่ได้เลย นอกจาก
ญาติคุณภาวินีใช่ไหม
ครับ
รู้เรื่องปะเนี่ย
ครับ
ไม่ใช่มินนี่จ้า แต่เป็นพี่เอี้ยงจากร่างทรงย่าบาหยัน สู่พยาบาลขาโหดในใจฟูสตอรี่ แต่ไม่รู้โหดยังไง พีช พชรจึงเป็นได้ถึงเพียงนี้
กลืนน้ำลายทำไม
นึกถึงเวลาเราไปโรงพยาบาลรัฐบาลอ่ะเรามักจะเจอป้าพยาบาลโหดๆอ่ะดุชิบหายเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าก็มีความน่ารักอยู่ในตัวอะไรเงี้ยเราก็เลยนึกถึงพี่เอี้ยง
ถ้าถามเรื่องนี้ยากซีนไหนผมว่าซีนเนี้ยยากที่สุดคือการที่ไม่หัวเราะตอนที่เล่นกับพี่เขาอะผมเป็นคนเส้นตื้นมากอยู่แล้วด้วยอะเราก็แบบเหมือนกำลังก้มหน้าพิมพ์พิมพ์อยู่แล้วเขาก็เรียกอะแล้วพอขึ้นเงยหน้าขึ้นมาแล้วหน้าเขาดุมากอะแล้วมันก็เลยตลกอะ แล้วพอมันขำไปแล้วอะหลังจากนั้นอะ มันก็เลยหยุดขำไม่ได้ <laughs> เพราะแค่รู้ว่าพี่เขาจะเดินมาก็หัวเราะแล้วอะ
มีพิรุธ
นักแสดงเล่นเองยังหาเรี่ยราดขนาดนี้ รอดูเต็มๆได้ใน ใจฟูสตอรี่ สิบเอ็ด สิงหาคมนี้ในโรงภาพยนตร์